ครับผมสวัสดีครับในคลิปนี้พามาชมบอนสีสวยๆที่ เคยทิ้งตัวไปรอบหนึ่งนะครับตอนนี้เขาก็ได้สภาพภูมิอากาศที่ ไม่ร้อนมากนะครับก็ได้น้ำฝนแล้วก็เริ่ม แตกยอดแตกใบให้โชว์ความสวยงาม อีกแล้วครับผม ที่เห็นอยู่ก็คือลักษณะของ ช้างเผือกใบบัวครับผม เส้นกลางใบตรงนี้ เป็นสีแดง สวยงามมากนะครับขอบสีเขียวชัดมาก สวยงามมากๆเลยนะเนี่ย ก็เขาทิ้งตัวไป อยู่ประมาณ สามเดือนแล้วนะฮะนี่ก็ได้น้ำฝนก็แตกให้ชมความสวยงามไปแล้วนะ สุดยอดเลยแล้วก็มีต้น ใบเล็กๆตรงนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะ ให้ชมลักษณะทางกายภาพที่ผมนำมา ปลูกเลี้ยงรวมกันตรงนี้ครับนำหัวที่เขามา ที่ทิ้งตัวไปนะครับมารวมไว้ตรงกระถางเนี้ยกระถางปักว่างเลยนี่ครับ แล้วก็เอา คุณนายตื่นสายเนี่ยครับใบอวบสวยๆเนี่ย มาปลูกแซมปนไปด้วยนะครับ ก็ เป็นความสวยงามเป็นสีเขียวสดชื่นนะครับแล้วก็มีบอนสีสีมีบอนสีสวยๆนะครับ ซุกซ่อนอยู่ภายในนี้ด้วย ก็เริ่มแตกหน่อมาหลาย หลายหน่อเลยนะครับเนี่ย นี่ครับผมเนี่ย ก็มาลุ้นว่าเป็น บอนอะไรนะครับตัวนี้ สวยงามแล้วก็ข้างๆนี่ครับ ก็น่าจะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กครับผม สวยงามมากๆนะครับผมเนี่ยฮะ และที่ก้านสีแดงนี่ก็ เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะแต่ว่าดูสีครับ นี่ครับ ก็ว่าสีออก แร่ๆดิบๆเนี่ยฮะ แต่น่าเสียดายที่ใบเขาออกห่อๆฮะ ซึ่งออกมามีใหม่เนี่ย ใบไม่ได้ห่อนะฮะ ใบบานสวยงามเลย แต่นี้ผมยกมาเปลี่ยนที่แล้วก็ใบห่อแบบนี้นะฮะ นี่ครับสีสันลวดลาย บอนสีที่ ได้รับความนิยมนะในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นบอนที่ได้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ช่องในหัวยานะครับ ในหัวยาป้าเอียด ส่งมาให้อันนี้ก็ ทิ้งตัวไปหนึ่งรอบรอบนี้ ก็ แตกยอดแตกใบให้ชมอีกแล้วนะครับผม เนี่ย ก็มีอีกหลายหัวที่อยู่ในนี้นะครับ เนี่ย ช่วงนี้ก็อากาศเย็นลงครับ ฝนตกมาแล้วก็เขาก็ เหมือนได้ฟื้นตัวมาอีกรอบนะฮะเยี่ยมเลยฮะเนี่ยเดี๋ยวมาชมเนี่ย นี่ก็เติมหนึ่งหลอด นี่ก็หนึ่งหลอดนะครับนี่ นี่ครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับผม สวยงามเลยนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกัน ท่านที่ชอบ บอนสีนะครับ นะครับ ก็จะอาศัย ต้นคุณนายตื่นสายเนี่ยช่วยรักษาความชื้น เพราะโดยปกติแล้วคุณนายตื่นสายชอบแสงแดด ผมก็วางไว้ทีนี้มันก็เหมือนกับ ป้องกันแสงแดดป้องกันความชื้นให้กับบอนสีนะครับ ซึ่งพืชสองชนิดแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะเรื่องของความต้องการแสงนะครับคุณนายตื่นสายเนี่ยอยู่กับแสงแดดจัดๆได้นะครับ ตรงข้ามนะครับ บอนสีสวยๆแบบนี้ เนี่ย ก็จะอยู่ในร่มลำไรมากกว่านะครับ ยิ่งถ้าอากาศร้อนก็แนะนำให้เก็บเขาไว้ในโรงเรือนนะครับผม เติบโตสวยงามดีมากอันนี้ผมก็ ปล่อยไว้ตามสภาพแวดล้อม อยู่ตามร่มไม้แบบนี้ฮะถ้าทิ้งตัวก็ปล่อยเขาทิ้งตัวไปนะครับแล้วก็ คอย ลุ้นกันหน้าฝนหรือว่าช่วงที่มีอุณหภูมิลดลงแบบช่วงนี้ฮะ ก็ได้ชมความสวยงามเข้าอีกครั้งครับผม ครับต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ